สวัสดีค่ะ Day 33มาเดินป่านะคะ โอ้โห เหงื่อกำลังแตกซิกนะคะ ก็ทำคลิปเลยดีกว่านะคะ เพราะหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมนะคะ ก็ Day 33มาถึง Day 33แล้วนะคะ ในการบวชจิตนะคะ เดินจิตในนะคะ ก้าวสู่ยุคศิวิไลไปด้วยกัน ก็คือการบวชจิตคือ การจูนพลังจักรวาลนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ครูก็เนี่ยเดินป่าอยู่กับธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ก็เอาสมถะอย่างที่เราสะดวกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชหรือเป็นอะไรเนี่ยเราบวชจิตในกันนะคะ การบวชคือการสละนะคะ คือการสละคือการละวางจากสมมุติไปก่อนนะคะ เพื่อที่ เราจะมาสตาร์ทเครื่องใหม่อย่างเงี้ย เราก็ ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ สติตรงนี้หมายถึงว่าเราต้องเล็งองศานะคะ นี่คือวิถีนักปราชญ์นะคะเราจะเดินเราจะไปไหนเราจะยังไงเราต้องเล็งเข็มเราก่อนนะคะ เล็งเข็มทิศเล็งว่าเรามีจุดมุ่งหมายอะไรยังไง นั่นเองคือการถอยกลับมา อยู่กับตัวเองนะคะ ถามตัวเองคุยกับตัวเองคุยกับจักรวาลด้านในของเราเองนะคะ เราจะได้รู้ ว่า ความเป็นจริงนั้นนะเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปติดภาพมายาความฝันของคนอื่นที่เขาพยายามเขาท่านไม่ผิดค่ะครูบาอาจารย์นั้นไม่ผิดก็สอนไปตามแต่ละคนนะคะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะทุกคนออกมาก็คือสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้กันทุกคนเนี่ยแต่เราไปตีความหมายผิดไงคะครูก็มาออกมาขยี้ให้ฟังแค่นั้นเองว่า เราควรจะทำอะไรนะคะ ครูทุกคนนะออกมาสร้างคุณค่านะคะ แล้วก็ส่งความรู้ให้นะคะ แต่ถ้า ปัญญาของเราทั่วไปเนี่ยเราก็ <coughs> ไม่เข้าใจไง เราก็จะไปยึดภาพ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้ล้างภาพไอ้มายา คือยังไม่ได้บวชจิตก็คือเรายังไม่เคยล้างภาพล้างมายานั่นเองนะคะ ล้างสมมุตินั่นเอง เราก็จะไปเข้าใจว่าภาพความสำเร็จของคนอื่นที่เขามีเข้าใจไหมคะ ภาพความสำเร็จ ภาพรถ ภาพบ้าน ภาพเงินเยอะๆ ภาพอะไรก็แล้วแต่เป็นมายาหมดเลย ดังนั้นจิตของเราเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า จิตคือจิตใต้สำนึกอะค่ะ ของแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกอะไรอะเป็นเหมือนคลังยาเสพติดนะมันถึงเวลามันก็จะฉายแสงออกมาเนี่ยเวลาที่เราจะพลิกหรือเราจะปั้นชีวิตใหม่แล้วเนี่ยเราต้องล้างกระดานก่อน ล้างกระดานดำชีวิตเราก่อนนะคะคือที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะแสดงบทไหนมาคุณต้องล้างกระดานดำใหม่ทั้งหมด ล้างก่อนนะคะ แล้วค่อย เปลี่ยนฉากชีวิตใหม่แล้วเราอยู่ที่ว่า อันนี้คือพระผู้สร้างจริงๆ พระผู้สร้างคือเป็นผู้กำกับเอง ออกแบบชีวิตตัวเองและลงไปแสดงเอง แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้เป็นพระผู้สร้างไงคะ เราเป็นนัก ตัวประกอบ อยู่ในเกมของคนนั้นคนนี้คนนั้นอยู่ในพระผู้สร้างนะ ถ้าคุณมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ มาเจอครูลิซ่า ครูลิซ่าเป็นครูด้านจิตวิญญาณนะคะ ครูไม่สนับสนุนให้ใครสร้างภาพนะคะ ไม่สนับสนุนคนที่ ยึดติดอะไรก็แล้วแต่ครูจะไม่ให้ค่าเลยนะคะครูจะ ไม่ไปตรงนั้นเพราะครูไม่อยากเอากลุ่มคนที่ ยึดติดอะไรพวกนี้เพราะครูขี้เกียจล้างนะคะแล้วก็สอนยากนะคะโปรดยากนั่นเองนะคะครูจะสอนให้ล้างกระดานดำล้างสมมุติแล้วค่อยไปติดเครื่องว่าจะเป็นวิถีแบบไหนวิถีนักปราชญ์นะคะวิถีเศรษฐีของเราเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยเราจะเล็งองศาถูกค่ะเราจะต้องเดินแบบมีปัญญาค่ะ เดินแบบผู้มีดวงตาเห็นธรรมค่ะเหมือนที่ครูออกมาถ่ายทอดวิชาก็คือวิชาดวงตาเห็นธรรมนะคะวิชาที่มองโลกเป็นทันเกมทันยุคทันสมัยนะคะไม่ใช่ดักดานอยู่เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าเราต้องปรับยุคปรับสมัยตามยุคนั้นๆนะคะเราต้อง เข้าใจโลกเข้าใจธรรมว่าเขาถึงไหนแล้วแล้วเราจะแสดงบทไหนนะคะเขียนบทเป็นผู้กำกับเองแล้วก็ลงไปใจแสดงเองนะคะแค่นั้นเองค่ะแล้วเราก็จะเป็นนักแสดงแบบไม่หลงเกมนะคะเพราะเราเป็นผู้กำกับเรารู้ว่าเราจะเดินไปทางทิศทางไหนเข้าใจไหมคะแต่ทุกวันนี้ที่ครูมาเตือนสติเพราะว่าเราเป็นแค่ฉากเราเป็นแค่ตัวละครในฉากของคนอื่นนะคะพอถึงจุดหนึ่งจิตวิญญาณของคุณจะไม่สุข ตรงนี้หมายถึงว่าเขาไม่พอใจเพราะว่าจิตวิญญาณของทุกๆดวงจิตเนี่ยที่มาเกิดเนี่ยมีภารกิจมาไม่เหมือนกันเกิดมาเพื่อแตกต่างกันนี่พอเราไปวิ่งในกระดานดำของคนอื่นนะคะ จิตวิญญาณของเราจะโหยหาสิ่งหนึ่งค่ะคืออิสรภาพนะคะต้องการที่จะฉายแสงด้วยตัวเองนะคะต้องการที่จะแสดงบทบาทด้วยตัวเองเข้าใจไหมคะเราก็จะเกิดความทุกข์เราก็จะถึงทางตันเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะกูไม่รู้ว่ามีทุกอย่างแต่มันก็ยังไม่สุขอะค่ะนั่นหมายถึงว่าจิตวิญญาณของคุณอะองค์คุรุภายในของคุณอะบอกอะไรกับคุณบอกอะไรกับคุณก็คือ เขากำลังบอกให้คุณอะเป็นพระผู้สร้างด้วยตัวคุณเอง แต่คุณก็ไม่เข้าใจสารไงคะก็ครูลิซ่าถึงมาสอนภาษาจักรวาลภาษาจักรวาลคือองค์ครุภายในของคุณอะจักรวาลภายในของทุกๆคนนะคะครูจะเชื่อมต่อให้นะคะเพราะว่ามายามันปิดตาปิดใจของเราอยู่นี่เราก็ประสานไม่ถูกกับองค์ครุของเรานะคะก็เชื่อมต่อกันไม่แนบสนิทชิดเชื้อนะคะครูก็เลยมาสอนภาษาจักรวาลเพื่อให้เราทุกคนน่ะจำจิตดั้งเดิมเราได้จิตเนื้อแท้ของเราได้เราจะได้ไม่ไป เข้าใจว่าโอ้โหฉันจะสร้างภาพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่ตัวจริง เข้าใจตัวจริงไหมคะมันไม่ใช่จุดประสงค์ของจุดมุ่งหมายขององค์ครุตัวในของเราจริงๆอะค่ะไม่ใช่ภารกิจจริงๆของเราเราเป็นแค่ตัวประกอบในละครของคนอื่นคุณเข้าใจไหม ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณจะไม่สุขจิตวิญญาณของคุณไม่รู้หาอะไรแต่ไม่สุขลึกๆคือไม่สุข ไม่สุขจริงสงบแท้เพราะว่าเรายังไม่ได้แสดงบทของเราเองไม่ได้เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงไงคะวันนี้ได33ครูเลยมาให้ นี่แหละค่ะการเป็นอิสรภาพที่แท้จริงก็คือ การค้นพบจิตวิญญาณดั้งเดิมที่แท้จริงก็คือกายจิตและวิญญาณนะคะกายจิตและวิญญาณต้องประสานกันนะคะกายกับจิตจิตคือใต้สำนึกนะคะจิตวิญญาณคือจิตเหนือสำนึกคือวิญญาณตัว ดั้งเดิมแท้ของเรามาแฝงร่างนี้ดังนั้นการรวยเนี่ยมันต้องมีถึง3ระดับนะคะ คือกายส่วนใหญ่คนน่ะไปติดภาพคือกายภายนอกคือรวยละแค่กายภาพ เหมือนคนรวยตรงเนี้ยที่เขา มีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแล้วเราไม่เข้าใจเราไปเข้าใจว่าอ๋อคนรวยคือต้องมีเงินเท่านี้ถึงเป็นคนรวย เนี่ยคุณต้องมาล้างภาพมายาคติเรื่องทัศนคติมายากันเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นคุณจะไม่ได้รวยของจริงค่ะ เพราะว่ามหาเศรษฐีหลายๆคนก็กำลังโหยหาอิสรภาพอยู่ค่ะ เพราะเขาไม่เข้าใจจุดเริ่มต้น เขาไม่ใช่เข้าใจจุดเริ่มต้นว่าเขาเข้าใจว่าเขามีเงินแล้วเขาจะมีความสุขไม่จริง จุดเริ่มต้นคือจุด กับจุดสิ้นสุดคือจุดเดียวกันค่ะ คนที่จิตวิญญาณรวยแล้วเนี่ยรวยระดับจิตวิญญาณหมายถึงว่ากายจิตและวิญญาณส่วนใหญ่กายภาพคือกายและจิตใต้สำนึกเนี่ยบางทีก็สร้างจิตใต้สำนึกเหมือนที่เราโปรแกรมจิตมั่งคั่งเนี่ยจิตโปรแกรมเป็นรวยนะคะกายรวยจิตรวยจิตก็พยายามโปรแกรมให้มันเป็นคนรวยถูกไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วจิตวิญญาณของหลายๆคนอ่ะไม่ได้รวยระดับจิตวิญญาณนะก็ยังเป็นคนจนที่มีเงินเยอะอ่ะ ในโลกแห่งจิตวิญญาณเราจะวัดคุณภาพจิตกันนะคะเราจะวัดคุณค่าด้วยพลังงานของกันและกันนะคะ เราไม่ได้วัดด้วยว่ากายภาพจะมีเงินแสนล้านพันล้านหมื่นล้านไม่สนค่ะ เพราะของพวกนี้เป็นแค่ เป็นสิ่งแค่กายภาพโลกนี้นะคะแต่โลกอีกมิติหนึ่งคือโลกแห่งพลังงานโลกแห่งจิตวิญญาณเนี่ยเราไม่ได้มองกันตรงนี้เรามองแค่คุณภาพของจิตว่ามีแสงสว่างมีพลัง อิสรภาพแค่ไหนมันถึงจะกว้างใหญ่ไพศาลไม่มากกว่ากันนะคะแต่ที่เราเรียกว่าจิตรวยจิตรวยก็คือโปรแกรมจิตเนี่ยมโนเป็นอะไรให้รวยก็ได้ให้ใหญ่ก็แต่มันก็เป็นแค่การสร้างภาพให้รวยกายก็รวยนะคะจิต กับกายจะรวยนะคะเหมือนที่เราโปรแกรมจิตตอนนี้ก็คือรวยแค่กายภาพกับจิต แต่วิญญาณไม่รวยค่ะ ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ได้เรียนวิชาจิตวิญญาณนะคะเพื่อเป็นฐานจิตมนุษย์มงคลคือมนุษยสมบัติเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ จิตวิญญาณเนี่ยคือคุณต้องรวยระดับจิตวิญญาณก่อน คุณถึงจะไปแปลทรัพย์ภายในให้เป็นทรัพย์หยาบได้ เข้าใจไหมคะคุณต้องเรียนค่ะเรื่องดวงตาเห็นธรรมคือคุณต้องรวยระดับจิตวิญญาณก่อนแล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีฐานมั่นคงฐานตรงนี้หมายถึงว่าฐานจิตของเราฐานวิญญาณของเราอ่ะมันร่ำรวยมันมั่งคั่งมันไม่ขาดแคลนนะคะ พอมันไม่ขาดแคลนแล้วอ่ะมันก็เป็นอิสรภาพและมันก็สามารถ แปลบุญเขาเรียกว่าแปลความมั่งคั่งตรงนี้ให้มาเป็นทรัพย์ภายนอกเป็นทางกายภาพได้นะคะ นี่คือนักจิตวิญญาณนะคะเราต้องเติมจุดศูนย์กลางอะค่ะตอนนี้ที่บวชจิตคอร์ส39วันนี้คือครูพามาบวชจิตเพื่อล้างกระดานดำถูกไหมคะให้เป็นศูนย์นะคะทางพระเรียกว่าสุญญตานิพพานคุณต้องล้างกระดานดำทั้งหมดล้างมายาภาพมายาคติทั้งหมด แล้วก็ค่อยเริ่มต้นติดเครื่องชีวิตใหม่ เพราะต่อจากนี้คุณก็จะมีการโปรแกรมจิตชีวิตใหม่นะคะ นี่คือชีวิตแต่มันคือโรงละครนะคะ มันคือเกมนะคะ แต่คนที่เขาเล่นเกมอย่างชาญฉลาดคือเขาเป็นผู้กำกับเองและลงไปเล่นเอง แสดงเอง เขาถึงรู้ว่า กูเจ็บกูก็เจ็บแค่ร่างกาย เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ากูเป็นคนเขียนบทขึ้นมาเอง เข้าใจไหมคะ นี่คือความเหนือชั้นค่ะของพวกนักจิตวิญญาณนะคะ ครูถึงมาถ่ายทอดนะคะ อยากเอาวิชานี้มาให้ ส่งต่อถึงกัน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรจะตั้งฐานจิตของเราก่อน ให้เป็นมงคลก่อน ให้เป็นมนุษย์สมบัติ ให้เป็นมนุษย์มงคลให้สมบูรณ์ก่อน วิชาแรกที่คุณจะต้องเรียนคือวิชามนุษย์ มงคล มนุษย์สมบัตินั่นเอง และคุณจะไปแสดงบทไหน คุณก็เขียนบทเป็นผู้กำกับเอง แล้วลงไปแสดงเอง เข้าใจไหมคะ นี่คือการบวชจิตค่ะ คุณต้องถอยจากสังคมถอยจากทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาในโลกภายในของคุณก่อน มาเคลียร์กระดาน สมมุติของคุณก่อนนะคะ นี่คือครูอุปมาอุปไมยให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันง่ายที่สุดนะคะ วันนี้นี่แหละค่ะคือการเทกระดานดำคือล้างกระดานนะคะ เพื่อจูนจิตจักรวาลของเราให้ใสสว่าง เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ว่างสะอาดสดใส เป็นผู้กำกับเองลงไปแสดงเอง เจ็บเองอะไรเอง แต่เราจะ ทันเกม เพราะเราเป็นผู้กำกับ เราย่อมรู้ว่าอ๋อฉันจะต้องเจออะไรบ้าง เนี่ยคือคนเหนือเกม เข้าใจไหมคะ วิชาที่ครูถ่ายทอดนั่นคือคนเหนือเกมนะคะ ไม่ใช่คุณไปเล่นเป็นตัวละครในบทของใครก็ไม่รู้เป็นเขาให้เป็นอะไรก็เป็นไอ้นั่น เข้าใจไหมคะ คุณจะไปดีใจทำไมอ่ะ เป็นตัวละคร บทหนึ่งของคนอื่น ทั้งที่เราเองอ่ะ ถ้าเราเข้าถึงจิตวิญญาณจริงๆ เราจะรู้ว่าเรานี่แหละเป็นผู้กำกับได้ตัวเอง แล้วยุคสมัยนี้มันหมดยุคที่จะใครจะมาดันกันแล้ว ตัวคุณเองนั่นแหละดันตัวเองขึ้นมาเลย หยุดพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ พึ่งบารมีตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปพึ่งบารมีครูบาอาจารย์คนไหน แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่วันหนึ่งที่คุณมีจิตกล้าหาญอาจหาญจริงๆนะ ไม่พึ่งอะไรเลยนะ กูจะพึ่งตัวกูเอง วันนี้กูจะรับผิดชอบด้วยตัวกูเอง กูจะใช้บารมีตัวเอง บารมีคือกำลังใจของตัวเองนี่แหละ เป็นผู้กำกับเอง เขียนเอง ลงไปแสดงเอง ตั้งแต่นี้ไปกูจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง วันหนึ่งที่คุณลั่นประกาศแบบนี้ จิตของคุณจะอาจหาญ จิตของคุณจะกล้า แกล้วกล้า และคุณจะกล้าเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ แล้ววันนั้นคุณจะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วันนั้นคุณจะเป็นพระภายในของจริงค่ะ คุณจะกราบไหว้พระจิตของคุณก็จะถึงพระค่ะ และคุณจะไม่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พึ่งขอเรื่องรางของขลังอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ คุณจะพึ่งพาตัวเองค่ะ เพราะจิตวิญญาณของคุณได้เป็นพระแล้วสมบูรณ์ค่ะ นี่คือการบวชใน นี่คือการบวชของจริง จิตของคุณจะเข้มแข็ง คุณจะแข็งแกร่งค่ะ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งหมดแล้วท่านให้เป็นท่านนะคะ ท่านให้เป็นท่านท่านไม่ได้ให้กราบไหว้สักการะท่านสรรเสริญท่านไม่ใช่ ท่านให้ปฏิบัติตามท่าน คุณต้องเข้าใจนะคะถ้าเป็นเรื่องของพุทธศาสนาคุณต้องเข้าใจนะคะลูกองค์พุทธะ ครูอาจจะพูดแคบเรื่องศาสนาแต่ทุกๆศาสนาจริงๆแล้วก็บรรจบที่เดียวกันคือ ทุกองค์คุณนะคะคือสอนให้เรามีอิสรภาพภายในแต่การสื่อสารก็ตามยุคตามสมัยนี้คนที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็จะแปลความหมายผิดเพี้ยนหมดเลยเห็นกลจักรเป็นดอกบัวหมดเลยแปลไปผิดเพี้ยนตามเวรตามกรรมนะคะ นะคะแล้ววันนี้ครูก็มาให้วิชานี้นะคะให้เราตื่นออกนะคะและครูอธิษฐานไว้ว่าคนที่จะมาเจอคลิปครูหรือมาเกี่ยวข้องกับครูเนี่ยต้องถึงวาระนั้นนะคะเพราะถ้าไม่ถึงวาระเดี๋ยวจะมาปฏิฆะปฏิเสธมาเป็นศัตรูกันนะคะแล้วก็จะไปสร้างเวรสร้างกรรมให้คุณด้วยครูไม่มีเจ็บมีป่วยอยู่แล้วค่ะคือครูสลัดพวกนั้นออกไปหมดแล้วค่ะแต่คนที่จะเดือดร้อนน่ะคือคนที่มีอคตินะคะเดี๋ยวจะเป็นกรรมต่อกันก็ไม่เอานี่คือ องค์คุณหลวงพ่อโพสีสอนครูมาด้วยนะคะงั้นครูจะไม่สร้างเวรสร้างกรรมไม่จองเวรจองกรรมกับใครใครทำอะไรกับครูเขาก็ได้เช่นนั้นกฎแห่งกรรมเขาทำงานไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับบางคนที่ไม่กดไลค์กดแชร์หรืออะไรแบบนี้ครูไม่ได้มาเอาดังเอายอดไลค์ยอดแชร์เพราะไม่สามารถให้ครูบรรลุได้ตรงนั้นนะคะแต่ครูกำลังจะบอกว่า อย่าเป็นหนี้เวรหนี้กรรมองค์คุณองค์ใดก็แล้วแต่นะคะจะหน้าตาบ้านๆจะหน้าตาพิสมัยแค่ไหน นั่นก็แค่ภาพมายาค่ะคุณจงฟังด้วยหัวใจของคุณฟังที่เจตนาของทุกคนที่เข้ามาพบปะพูดคุยกับคุณนะคะและคุณจะไม่โดนหลอก จิตสู่จิตนะคะเราคุยเรื่องจิตวิญญาณนะคะเป็นมนุษย์มงคลเป็นมนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์เขาจะคุยกันเรื่องภายในค่ะเขาจะนับถือกันที่ภายในค่ะ เรื่องกายหยาบนี้ก็แล้วแต่ค่ะเอาที่เบิกบานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะนะคะวันนี้ฝากไว้นะคะจงกลับมาที่ ศูนย์กลางของเราโลกภายในของเรานะคะแล้วก็เป็นตัวเราแล้วก็เป็นผู้กำกับซะเองนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ Day 33 ฝากไว้นะคะบุญใดที่ครูสร้างมาทำมาทุกภพทุกชาตินะทุกยุคทุกสมัยพลังจักรวาลทั่วทุกมุมโลกองคุลุของคุณนะคะที่พามาเจอกันนะคะขอบคุณ ทุกองค์กรขอบคุณทุกรูปทุกนามทุกชั้นทุกภูมิที่ให้การเกื้อกูลสนับสนุนกันนะคะขอบคุณทุกพื้นที่ที่ทำให้เราเชื่อมต่อถึงกันได้นะคะขอบคุณสุดจิตสุดใจจากครูลิซ่าด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจากครูค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ